สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea คลิปนี้นำเอาวิธีการทำนาในเกาหลีตั้งแต่เริ่มเพาะกล้า จนถึงเก็บเกี่ยวมาให้ชมกันนะคะพร้อมแล้วไปชมด้วยกันเลยค่ะ การทำนาในเกาหลีนั้นในปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปจากเดิมมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ระบบน้ำชลประทานทั่วถึงเลยค่ะ เราจะต้องทำนาให้ตรงต่อเวลานะคะ จะลงปลูกวันที่เท่าไหร่ก็ต้องกำหนดวันให้แน่นอนค่ะไม่ได้ทำนารอฝนเหมือนบ้านเรานะคะ ถ้ารอฝนคงไม่ได้เก็บเกี่ยวพอดีเลยค่ะเพราะว่าเกาหลีนั้นเป็นเมืองหนาวมีเวลาปลูกพืชค่อนข้างจำกัดค่ะ ปกติเขาก็จะเริ่มเพาะปลูกกันในช่วงเดือนสี่นะคะประมาณวันที่ยี่สิบของทุกปีค่ะ เดือนสี่นี้อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะจนต้องใช้ผ้าคลุมเวลาเราเพาะกล้านะคะเพื่อให้ความอบอุ่นนะคะเดือนห้านี้ก็ต้องเริ่ม ปลูกกันแล้วนะคะ เกษตรกรในการทำนาส่วนมาก ก็จะปลูกผักปลูกพืชทุกชนิดในช่วงเดือนห้าเดือนหกนี้ค่ะ เขาก็ต้องปลูกพืชที่สำคัญสามารถเก็บกักตุนไว้ทำอาหารได้ในช่วงฤดูหนาวนะคะ อย่างเช่นพวกถั่ว พวกงาพริกนะคะ ข้าวเกาหลีนั้นเป็นข้าวที่ปลูกยากพอสมควรนะคะต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษเลยค่ะในแต่ละปีก็ต้องหาวิธีรับมือให้ได้นะคะอย่างเช่นปีนี้ไม่ทราบเป็นโรคอะไรนะคะใบจะ สีดำนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า รับมือไม่ทันนะคะเขาก็จะ ไม่ออกรวงออกรวงก็จะลีบนะคะไม่มีผลผลผลิตก็จะน้อยลงนะคะก็เลยต้อง นำยามาฉีดเพื่อป้องกันเป็นการไล่แมลงที่มาทำลายนะคะจะเป็นสีดำๆนะคะ ลุกลามไปหมดเลยค่ะ ปีนี้ก็เลยต้องทำการฉีดยาป้องกันนะคะ ลักษณะข้าวเมล็ดข้าวนี่จะเป็นเมล็ดปอมๆนะคะ นาข้าวเกาหลีนี้เราจะสังเกตนะคะที่คันนานี่เขาจะ ตัดหญ้าเตียนไปหมดเลยนะคะเขาจะไม่ปล่อยให้รกนะคะ เพราะว่ามันจะสะดวกในการเดิน เลาะทุ่งนาหรือ เวลาเราเก็บเกี่ยวก็จะให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ
เปลี่ยน
ก่อนที่จะเกี่ยวก็จะเกี่ยวตรงบริเวณมุม
เดิน ถ้าเขา
มุมคันนาก่อนนะตรงบริเวณที่รถเกี่ยวเข้าไม่ได้นะคะ
เกี่ยว ตรงที่
ถนนสายนี้เขาเพิ่งทำเสร็จปีนี้เองนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นที่เดินออกกำลังกายของชุมชนในหมู่บ้าน ต้นข้าวปีนี้รู้สึกว่าต้นหนารวงใหญ่นะคะปีนี้ข้าวของเราไม่ได้รับผลกระทบจากพายุ ก็จะ ข้าวก็จะไม่ล้มนะคะ การเก็บเกี่ยวก็จะง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
ข้าวเกาหลีจะเป็นลักษณะลูกป้อมๆแบบนี้
ลักษณะข้าวเกาหลีนั้นจะคล้ายๆกับข้าวเหนียวผสมข้าวเจ้านะคะ
คล้ายๆกับข้าวเหนียวกึ่งข้าวเจ้านะคะลักษณะ
แต่ไม่สามารถ ปั้นด้วยมือได้นะคะ หลังจากใกล้จะเก็บเกี่ยวพวกผลไม้ก็เริ่มสุกแล้ว
พุทราเกาหลีนะคะ
ตอนนี้ก็ต้นพุทราเกาหลีกำลังสุกค่ะ เดินผ่านสวนของคนเกาหลีนะคะ ก็ได้กลิ่นใบอันนี้คล้ายๆกับกะเพราเลยนะคะ ใบเล็กๆ ตอนนี้บางเจ้าก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วนะคะ
ปีนี้ข้าวไม่ล้มนะคะ เพราะว่า
สำหรับนาข้าวของเราปีนี้ก็ใช้รถเกี่ยวสองคันค่ะ ลักษณะรถเกี่ยวข้าวเกาหลีนั้นต่างจากรถเกี่ยวข้าวไทย เหมือนกับคล้ายๆเตารีดนะคะ สามารถเกี่ยวข้าวล้มได้นะคะ ไม่เหมาะที่จะเกี่ยวข้าวแบบนาหวานเหมือนของไทยเรานะคะ เกี่ยวข้าวปีนี้เริ่ม สิบโมงเช้า เสร็จประมาณสองทุ่มนะคะ เกือบสามทุ่มค่ะ เพราะว่าข้าวหนามากทำให้รถเกี่ยวได้ล่าช้านะคะ ถ้าคนเกี่ยวนี่ก็คงใช้เวลาประมาณหลายเดือนเหมือนกันนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็ดีหน่อยที่มีรถเกี่ยวข้าวแบบทันสมัย ใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำส่งโรงสีใหญ่เลยนะคะ ส่งขายเป็นข้าวดิบเลยค่ะ ไม่ต้องตากเองนะคะ เพราะว่าในเกาหลีไม่มียุ้งฉางใส่ค่ะ ก็ต้องขายออกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็ต้องซื้อข้าวที่เขาทำสำเร็จแล้วนะคะ มารับประทาน ในแต่ละปีก็ไม่ต้องเอาข้าวไปสีเองเหมือนบ้านเราค่ะ เพราะว่าโรงสีข้าวอยู่ไกลแล้วก็เป็นโรงสีใหญ่ สีแต่ละครั้งนี้เป็นพันๆกระสอบนะคะ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็เป็นวิถีชีวิตชาวนาเกาหลีนะคะ ที่เขาทำในแต่ละปีว่าต้องมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้าง แล้วก็ทำแล้วเอาไปเก็บไว้ไหนนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งมีความแตกต่างจากบ้านเราเยอะเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ